มัดรวมพรีเซนเตอร์ทั้งหมดของลิซ่า blackpink มูลค่าสูงระดับโลก คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตความปังของน้องลิซ่ากันเช่นเคยค่ะ ซึ่งในตอนนี้ค่ะ น้องลิซ่าขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์และ brand ambassador ให้กับสินค้าแบรนด์ดังระดับโลกมากกว่า 18 แบรนด์ และถือสัญญาสินค้ามากกว่า 10 ประเทศทั่วโลกค่ะ และไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส อิตาลี แคนาดา ไทย จีน เยอรมนี ฟิลิปปินส์ เกาหลี อินโดนีเซีย และที่หมดสัญญาไปแล้วคือ Candy Crush จากสวีเดนค่ะ และสำหรับ 18 แบรนด์ดังมี list รายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ โดยมูลค่าค่าตัวทั้งหมดมัดรวมกันแล้วมากกว่า 1,000 ล้านบาทเลยค่ะ และล่าสุดค่ะ CEO ของ Bulgari ชองคริสตอฟบาบิน ได้โพสต์ข้อความอย่างเป็นทางการว่าลิซ่าเป็นทูตระดับโลกของเราร่วมกับเซนเดยา ลิลลี่ อัลดริช และวิกตอเรีย เธอจะเป็นตัวแทนของบูลการีตลอดทั้งฤดูหนาวนี้ เรียกว่าเรื่องนี้ก็ทำให้แฟนๆหวีดได้ทั้งวันเลยค่ะ กับอีกหนึ่งความสำเร็จของน้องลิซ่าที่ได้เป็นทูตระดับโลกของแบรนด์บูลการีค่ะ และนอกจากนี้ค่ะแบรนด์บูลการีก็ได้มีการโปรโมทสินค้า ซึ่งก็มีรูปของน้องลิซ่าขึ้นป้ายไฟขนาดใหญ่ งานนี้ก็เล่นเอาแฟนๆในเมืองจีนถึงกับต้องยืนตาค้างกับความอลังการและความสวยของน้องลิซ่าค่ะ และจากคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ที่มีคนเห็นน้องลิซ่าไปที่ร้านอาหารไทยที่เกาหลี ล่าสุดค่ะ ทางร้านได้ออกมาโพสต์คาดว่าน่าจะมีคน direct message ไปถามเยอะมาก ซึ่งเจ้าของร้านก็ได้ออกมา confirm ว่าน้องลิซ่าได้ไปที่ร้านจริง ๆ เมื่อวานนี้ และต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเขามีการถ่ายทำอะไรหรือเปล่า แต่เจ้าของร้านก็ใจดีค่ะ และได้ออกมาบอกเมนูโปรดของน้องลิซ่าคือข้าวมันไก่ ข้าวผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว คอหมูย่าง ผัดขี้เมา เล้งแซบและชาไทยนมสดค่ะ เรียกว่าแต่ละเมนูของน้องลิสมีแต่เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะและเชื่อได้เลยค่ะว่าหลังจากนี้ร้านคงจะมีออเดอร์รัวๆจนทำแทบไม่ทันแน่นอนค่ะ และมาอัปเดตความปังของเพลง Lalisa ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มียอดวิวใน YouTube ทะลุ 300 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และน้องลิซ่าก็ยังติด1ใน 5 ศิลปินหญิง Top 20 of Global Spotify Currently ด้วยค่ะ เรียกว่ามีเรื่องให้เซอร์ไพรส์และยินดีกันได้ทุกวันเลยค่ะสำหรับข่าวของน้องลิซ่า และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ